พี่น้องมาบ้านนี้เซ็ตเซ็ตก็เยอ่บนซุมตำซุ้งรัวกกับแซลมอนปลาแซลมอนพี่น้องพักของเขา้าสักทีเต็มจานเต็มถาดเพื่เกล้าละเ,าเล่ยลงเล่ยดีดกัดอืมอืมอืออะไร What doẹ bum bum What? bum bum Cơm bum Cơm bum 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 mình <laughs> bum đi สีเนกตารลินนะกล่องหนึ่งบรรูิกินได้บ่ที่เป็นแบบมีหลายพันนี่พี่น้องบางพันมันกับหวานเหนียวหอมบางพันมันก็นจะเป็นดอกเ้าวเบ่แซ็บเ,เนกตารลินเน่ปะปาซัมมอนพี่น้อง Mắc ba phương thầy Mắc xe nằm bài dục Mắc xe nằm ba xe lô tì mẹ Mình sẽ thọt Mình ở cái mức gì Chuyện chuyện mắc nó có hóa Nó hóa dạng hay kinh Nó cũng không có hiệp có hiệp tệ phạt của nó ăn là hàn bằng lâu Có thả hàn nhàng bề kinh vật xuông mắt nừng khẩu cho khoáng nhỉ Nừng khẩu chứng cho khoáng đi xuống trả lạc những bóng nục, bóng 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 bài rồi bóng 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 nó bóng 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 những bóng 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 ปลซมอนเดบวุ้นเส็นเดีพักนะพี่น้่งเดีก็ลังได้ตงกุ้งเขาสื่อมูเขาลวก เขาหนึ่งเขาแก้แล้วเฮขาเอามาใส่ตัวเย็นยเขามาลวกน้อยเดียวกินได้เลยพี่น้องต้องเสียเวลามานางแก่นางปอกเนี่ยสบายยุบนมันมัดม,ม,มูปอกมันได้อัตโรหในการกินดีเขาสื่อมาหาจังวา่า cho nấm xịn luộc loại của mấy đến tủ yên sẽ tủ yên mà hẹp hẹn như hoa lạp bữa lần cuối cùng thì xôi xây đây nó bật đá củ lạc nó sẽ dựa vào nhanh hóa cùng pha พี่น้องผู้สนใจคิมเดอ้อถามมาหลายคือกันเรื่องคิมลูกค้าหาประจำที่สร้างไปแล้วอ่ะพนใส่ดีหรเพนสีสร้างต้อนังทักแทบทักไลนยญี่ปุ่นเลยคือเก่า บนเี่ส่งออเดอร์ให้ลูกดอ,อกให้ลูกส่งให้สร้างไปแล้วสองกระปุกเหมือนบะ่สองตลรับได้ผลขาวขึ้นกินสิเบิบ์แบน นน้เบิ่งน้ำตำมมกจำหมอนไหมตำกแตงอ้ำตำมมกแตงสิน้ำม,มาันจะไหลน้ำ

vẫn xin máy rồi tôi nói mới mới vậy là เผ็ดได้สดนางบ่ได้กินตะตน้นต้นมันเนียวั่าจะลวงต้นไหนดิ

กอเดี๋ยบบนเป็นเบื้อีเยวพี่น้งองเยว่ละเป็นตัวจังสัส์ซ่อนสิกินอาหารสงสัยมันเห็นหนูเห็นียังไ่มีฟ้าบาลีฟ้าเหมือนหมดเอยป๊บกูแบ ว้าเพลรพี่น้องมาเลยเอ้าหลี่นอนอเขาเบิกเครื่องปว้างอ่ะ Yeah.